ยืน
News and Talk นะครับทุกวันอังคารและพฤหัสในช่วง 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาที่ NBT แน่นอนแล้วพอเราพูดถึงเรื่องม็อบเนี่ยหรือการออกมาแสดงความคิดเห็นที่แลดูว่าเป็นมวลชนต่างๆเนี่ยผมก็จะนึกถึงท่านหนึ่งนะฮะที่ถือว่าเป็นโมเดลหรือเป็นไอดอล ของการนำทีมเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีครับท่านสุภรณ์ อัตถาวงศ์หรือท่านแรมโบ้นะสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
นะฮะวันนี้ ต้องขอบคุณท่านนะฮะที่ได้กรุณามาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนว่าพอพูดถึงม็อบทีไรจะนึกถึงท่านทุกทีนะว่าการรับมือการวางกรอบการวางยุทธศาสตร์วันนี้พูดในฐานะที่ทำหน้าที่เหมือนกับอาจจะดูแลม็อบหรือให้ความ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
เข้าใจเกื้อกูลต่างๆเนี่ยวันนี้ในส่วนของรัฐบาลเองในฐานะที่ท่านทำงานในส่วนตรงนี้ท่านมีแนวทางในเรื่องของการรับมือกับม็อบอย่างไรบ้างครับ
อันดับแรกนะฮะเราพูดมาตลอดว่า วันนี้รัฐบาลเองภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ครับ
นะครับเราเกิดวิกฤตทางการโดยวิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของวิกฤตโควิดนะครับ
ครับ
ผลกระทบวิกฤตโควิดนั้นมันสร้างความเสียหายให้กับทั่วโลกนะครับ
ครับ
ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่โชคดีที่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ ทีมทางการแพทย์รวมถึงรัฐบาลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ย
ครับ
นะเหมือนกับการรวมไทยสร้างชาติจนทำให้วิกฤตของโควิดนี้นะครับ ก้าวไปด้วยดีแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นประเทศที่แก้ไขปัญหา การป้องกันวิกฤตโควิดได้ระดับชั้นนำของโลกเลย
ของโลกเลยครับ
และเรื่องของเศรษฐกิจมันเป็นปัญหาของเมื่อวิกฤตโควิดมาเนี่ยมันก็ต้องมีการ ล็อกดาวน์ประเทศ
ครับ
ทุกประเทศก็ทำเหมือนกันหมดประเทศไทยเองก็ต้องล็อกดาวน์นะการท่องเที่ยวก็ต้องระงับไปนะครับ
กระทบไปด้วย
การลงทุนการค้าการขายแน่นอนที่สุดนะเมื่อล็อกประเทศแล้วเนี่ย มันการค้าการขายการลงทุนมันก็ชะลอไป
ครับ
ไม่ว่าประเทศไหนก็เจอเหมือนกันล็อกดาวน์เหมือนกันแล้วก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งตรงนี้เนี่ยการบริหารบ้านเมือง ของรัฐบาลไทยถือว่าเดินได้ดีกว่าหลายๆประเทศถ้าเทียบกับประเทศมหาอำนาจประเทศชั้นนำของโลก
ฮะ ครับ ครับ
และการแก้ไขป้องกันไม่ให้เกิด
ลุกลาม
โรคลุกลาม
ครับ
ของกับพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเทียบกับพม่าเทียบกับอินเดียเทียบกับอาเซียนเทียบกับยุโรปเทียบกับอเมริกาเทียบกับหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยของไทยเนี่ยถือว่าสุดยอดละ
อาเซียนต่างๆอ๋อฮะ ครับ ครับ สุดยอดแล้วนะฮะนะฮะ
ดังนั้นแล้วคนไทยด้วยกันเนี่ยผมบอกเลยที่ผมจะพูดเท้าความนี้เพราะว่า
ครับ
วิกฤตโควิดมันเกิดทุกประเทศอย่าโทษท่านนายกรัฐมนตรีอย่าโทษรัฐบาล
อ๋อฮะ ครับ
อย่าโทษว่าบริหารบ้านเมืองจนเศรษฐกิจมีปัญหาผมถามว่าให้โทษนะเทวดามาเป็นนายกมาเป็นผู้นำในขณะนี้เจอวิกฤตอย่างเงี้ยทำได้อย่างท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาทำได้อย่างรัฐบาลนี้
ครับ ครับ อือฮึ
ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
แสดงว่าเรามีเหตุปัจจัยแล้วก็มันไม่ใช่เป็นเหตุปัจจัยเฉพาะประเทศเรา
ครับ มันทั่วโลกทั่วโลก
ไปทั่วโลกนะครับอันนี้คือเหตุผลที่เราจะต้องเข้าใจกันก่อน
เข้าใจแล้วก็ถามว่าผมถามกลับไปว่า
อ๋อฮะ ครับ
ถามว่าวิกฤตอย่างนี้น่ะ
อืม
มันควรจะมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะครับก้าวผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันให้ได้
ครับ
เราคนไทยเรารักประเทศไทยเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยทำยังไงจะก้าวตรงนี้ไปให้ได้
ครับอืม
แล้วต่อมาผมถามว่า กับที่จะต้องมาเรียกร้องเรื่องปฏิรูปสถาบันกลับมาเรียกร้องเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญกลับมาเรียกร้องเรื่องยุบสภา
อืม ครับ ครับ
กลับมาเรียกร้องเรื่องนู่นเรื่องนี้นั่น10 ข้อถามสารพัดข้อเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ครับ ครับ อ่าฮะ
ผมถามว่า
อ่าฮะ
คุณมาซ้ำเติมวิกฤตของประเทศหรือเปล่า
ครับ
คุณรักประเทศจริงหรือเปล่า
อืม
คุณต้องการที่เห็นประเทศไทยก้าวผ่านก้าวข้ามความ ปัญหาของวิกฤตโควิดหรือเปล่า
ครับ
ถ้ารักประเทศไทยสงสารประเทศไทยแล้วไม่ซ้ำเติมเศรษฐกิจไทยเนี่ย
อืม
ต้องหยุดการเมืองก่อน
ครับอีกกลุ่มเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนว่าเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็เพราะรัฐบาลชุดนี้นะทำให้เกิดอย่างนี้อย่างนี้เขาก็เลยออกมาเรียกร้องท่านมองอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็นี่ไงคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้ขณะที่ทั่วโลกกำลังแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับเขาหนักกว่าเรานะฮะ
แก้ไขวิกฤตโควิดคุณกลับมาแก้ไขรัฐธรรมนูญคุณกลับมาแก้ไขที่จะขับไล่รัฐบาลผมว่ามันเรื่องตลกอ่ะ
ครับ ครับ อืม
ในส่วนตัวผมนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยู่ในภาวะปกติ
ครับ
รัฐบาลบริหารบ้านเมืองไม่ดี
อืม
มีทุจริตคอร์รัปชันผู้นำมีการโกงกินรัฐมนตรีมีการโกงกินรัฐบาลทำให้ประเทศชาติเสียหายและ
ครับ ครับ
ทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ครับ
อย่างนั้นไล่รัฐบาลเลย
วันนี้เห็นผลงานชัดเจนอย่างที่นำเรียนเมื่อสักครู่นะฮะยังมีผลงานอีกหลายหลายมิติใช่ไหมฮะที่นะฮะท่านพอจะ
ครับ เยอะมากถ้าจะพูดกันนะฮะ
ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งก็คิดว่า
ยกนะครับขนาดนี้นะครับการแก้ปัญหาเยียวยาให้กับภาคประชาชน
ครับ
เดี๋ยวมีนโยบายนู้นเดี๋ยวมีโครงการนี้เดี๋ยวเติมเงินให้เกษตรกรเดี๋ยวเติมเงินเยียวยาเดี๋ยวมีสารพัดจนชาวบ้านเนี่ยได้รับอานิสงส์จาก
อืม ครับ ครับ ครับ
ที่รัฐบาลได้ปล่อยเงินสู่ชาวบ้านทุกๆด้าน
ครับ
แม้กระทั่งผู้ยากไร้แม้กระทั่งผู้สูงอายุแม้กระทั่งผู้พิการแม้กระทั่งกลุ่มเปราะบาง
ครับ ครับ
แม้กระทั่งกลุ่มเกษตรกรรากหญ้า
ครับ
ดูแลหมด
ครับ
นะครับรวมถึงนักธุรกิจนะครับขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อมขนาดไหนก็ดูแลกันอย่างทั่วถึงหาแนวทางช่วยเหลือทุกอย่างรวมถึงการอนุมัติโครงการ
ครับ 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 ครับ
โปรเจกต์สำคัญสำคัญที่ออกไปสู่รากหญ้าสู่เรื่องของรถไฟฟ้ารถรางคู่รถไฟความเร็วสูงทุกอย่างเดินหมดเลย
ครับ ครับ แล้วก็รวมทั้งท่องเที่ยวด้วยนะฮะ
แม้กระทั่งท่องเที่ยวการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็เริ่มเปิดละ
อ๋อฮะ ครับครับ
นะเปิดละเปิดแบบมีการดูแลอย่างเอาท่องเที่ยวในไทยก่อน
ครับครับ
นะครับให้อสมพี่น้องเอาเงินไปท่องเที่ยวกันไปดูงานกันไปท่องเที่ยวตามนู่นตามจังหวัดต่างๆให้เศรษฐกิจมันกระตุ้นขึ้นมา
ฮะ ฮะ ครับ หลายคนบอกว่าทีมคิดของ
ครับ
รัฐบาลไทยหรือทีมคิดยุทธศาสตร์เนี่ยนะฮะค่อนข้างจะมีเขาเรียกมีวิธีคิดได้อย่างงดงามนะฮะแล้วก็ตอบโจทย์ได้อันนี้ส่วนตัวนะฮะแล้วก็ถามว่าแล้ววันนี้ไอ้แนวคิดต่างๆเนี่ยมันเป็นรูปธรรมและมันได้มีการขับเคลื่อนในเชิงปฏิบัติอย่างประจักษ์อย่างไรไหมท่านครับ
ครับ ทุกอย่าง มติครม.ออกไปเงินทุกบาททุกตังที่ใช้ออกไปเนี่ยมันประจักษ์ชัดเจนเพราะมันถึงมือประชาชนโดยตรง
ครับ ครับ ถึงมือประชาชน
ไม่ต้องผ่านไหนประชาชนได้ใช้ประชาชนได้ถึงตัวถึงครัวเรือนเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าไม่มีรัฐบาลไหนที่ปล่อยระบบการดูแลเยียวยาถึงประชาชนถึงปากท้องกันเลยแหละถึงบ้านเรือนกันเลยแหละนะครับในชั่วโมงนี้
ครับ ครับชั่วโมงนี้ครับ ครับ
และต่อมาทีนี้ผมย้อนขออนุญาตกลับมาที่เรื่องเดิมว่าถามว่าขณะที่รัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหาและพี่น้องประชาชนกำลังพอใจกับสิ่งที่รัฐบาลได้ดูแลช่วยเหลือในยามวิกฤตโควิดขนาดนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ยังมี พลเมืองกลุ่มหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็จำนวนไม่มากมาย
ครับ
กลับมาต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องยุบสภาต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ ครับ
มันอะไรการเมือง
คือ3 ข้อเนี่ยฮะท่านครับก็แลดูว่าไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นไปตามครรลองนะฮะหรือจะเป็นเรื่องของการยุบสภาอันนี้ก็เป็นไปตามระบบ
ครับ คือผมเรียนอย่างนี้เรา
แต่ข้อ3ฮะท่านครับ
เดี๋ยวข้อเอาไล่ทีละข้อก่อน
ครับ
นะครับเอาว่าในเรื่องของนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลท่านไม่ได้ไปก้าวล่วงว่ากันเลยพรรคการเมืองสสสวพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรัฐสภา
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ว่ากันเลย
ครับ
จะเอารูปแบบไหนจะสสรจะให้นักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขด้วยอะไร
อืม ไม่ได้ขัดขวาง
ไม่ขัดขวางว่ากันเลย
อ๋อครับครับ
ตั้งกรรมาธิการหรือตั้งอะไรรถแมพขนาดไหนระยะเวลาอะไรไปว่ากัน
ครับ ซึ่งตอนนี้ทำอยู่
ก็ทำอยู่ข้อที่ 2นะฮะแม้กระทั่งการเลือกตั้งท้องถิ่น
อ๋อครับ ครับ
นะครับเดือนธันวาก็มีการเลือกจะมีการเลือกตั้ง20ธันวากกต.ประกาศแล้วจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.ทั่วประเทศก็เข้าสู่กระบวนการนะครับเรื่องการเมืองตามภาวะปกติไม่ได้มีอะไรเลยนะครับว่าไปตามกติกากันเลย
20 ธันวา ครับ ครับ ครับ
ข้อที่ต่อมาก็คือในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ประเด็นไหนมาตราไหนคุณยกเว้นมาตรา1มาตรา2ที่เรา
ครับ
ขอพรรคร่วมรัฐบาลก็บอกขอสงวนไว้แล้วนะครับจะแก้ไขมาตราไหนอย่างไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ อืม
นะครับส่วนในเรื่องต่อมาคือเมื่อรถแมพมันไปแล้วโปรดเกล้ารัฐธรรมนูญลงมายังไงก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่มันก็เป็นตามรถแมพอยู่แล้วยังไงก็ต้องมีการยุบสภาอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
และแต่เรื่องที่รับไม่ได้
อืม
วันนี้คือเรื่องการปฏิรูปหรือก้าวล่วงสถาบันเนี่ยไม่ได้เรื่องนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินทั้งประเทศไม่ยอม
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ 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 ครับมีหลายฝ่ายนะฮะท่านครับมีหลายฝ่ายออกมาไม่ว่าจะเป็นแกนนำเสื้อแดงที่อยู่ทางภาคอีสาน
นะครับไม่ยอม ครับ
นะฮะหรือจะเป็นกลุ่มแดงทางใต้
ครับ
นะก็ออกมาขยับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ร่วมกับม็อบครั้งนี้ด้วย
ผมเรียนดร.รัชฏะและเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินครับ
ครับ ครับ
ผมต้องขอบคุณ ทุกสีเสื้อแกนนำทุกสีเสื้อ
ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็น คุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อกันเลยล่ะครับ
ครับครับ
ก็ประกาศจุดยืนชัดเจนว่า
อืม
ไม่เห็นด้วยกับการที่จะก้าวล่วงสถาบันถ้าการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยการเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่ายุบสภาอะไรแล้วแต่เนี่ยคุณจตุพรไม่ขัดข้อง
ครับ อ๋อฮะ
แต่ว่าถ้าก้าวล่วงสถาบันคุณจตุพรพรหมพันธ์คนหนึ่งแหละที่ประกาศจุดยืนคือจงรักภักดีและไม่ให้ใครมาก้าวล่วงสถาบัน
ครับ
นี่คุณจตุพรข้อที่สอง
ครับ
คุณขวัญชัยไพพนา
ครับ
ประธานชมรม
ครับนี่คุยกันแล้วนะฮะ
คนรักอุดรคุยกันแล้วคุณขวัญชัยไพพนาก็ประกาศนะครับจุดยืนชัดเจนเรียบร้อยแล้วเมื่อวานว่าไม่ยุ่งและก็ไม่ส่งคนมา
ครับ อืม
ชุมนุมสำคัญที่สุดก็คือไม่ต้องการให้น้องๆเยาวชนนักศึกษาเนี่ยก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบัน
ครับ ครับ โอ้ฮะฮะ
คนที่สามคุณอานนท์แสนน่าน
ครับ
อดีตประธาน หมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับคุณอานนท์ก็ได้ชัดเจนว่าวันนี้ประกาศจุดยืน
ชัดเจน ครับ
ไม่ร่วมขบวนการในวันพรุ่งนี้ 14 ตุลา
ครับ
และก็ไม่เห็นด้วยจะก้าวล่วงสถาบันขอให้ช่วยกันปกป้องสถาบัน
ครับ ครับ ครับ
มาทุกภาคครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตก
ครับ อืม
ทุกคนอดีตแกนนำเสื้อแดงอดีตนปช
ครับ ทั้งหมดนะฮะ
ประกาศจุดยืนทั้งหมด
นะฮะ
รวมถึงสีเสื้ออื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับท่านพลตรีเหรียญทองรู้อยู่แล้วว่าท่านปกป้องสถาบันมาแต่ไหนแต่ไรนะหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ
ครับ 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 โอ้ฮะฮะ
คุณหมอนะครับ คุณหมออะไรนะ
วรงค์ฮะ
วรงค์นะคุณหมอวรงค์ก็ทุกคนหลายกลุ่มหลายสีหลายคนก็ออกมาช่วยกัน
นะฮะ ครับ ครับ อย่างชัดเจน
โดยเฉพาะอย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็หลวงปู่พุทธอิสระนะครับพลตรีเหรียญทองหมอวรงค์ก็จะนำพี่น้องประชาชนที่จงรักภักดีใส่เสื้อเหลือง
ครับ อืม ครับ ครับ
มารับเสด็จนะครับที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
ครับ ถามด้วยความเคารพท่านครับตอนนี้รัฐบาลเนี่ยโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านกังวลใจและห่วงใยเด็กๆเยาวชนหรือกลุ่มม็อบในวันพรุ่งนี้อย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับดร.ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับท่านนายกให้สัมภาษณ์บ่อยครั้ง
ครับ ครับ
และผมก็ได้ไปพูดในหลายๆรายการว่าท่านนายกเนี่ยไม่เคยมองน้องๆนักศึกษาเนี่ยหรือกลุ่มคณะราษฎรกลุ่มนี้เดี๋ยวก็ชื่อนู้นชื่อผมตามชื่อไม่ทันไม่รู้ผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะ
คณะราษฎรนะฮะตอนนี้
คณะราษฎรเลยนะ
ฮะ
เดิมเป็นอะไรบ้างนะ
หมดอะไรปลดแอก
ปลดแอกบ้างแล้วก็มาอะไรนะ
นะฮะ หลายชื่อฮะ
หลายกลุ่มอะไรธรรมทรงธรรมศาสตร์แล้วเยอะแยะเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาร้อยชื่อแล้วผมจำไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรกี่ชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับครับ ตอนนี้เป็นคณะราษฎรครับ ครับ
แต่เอาว่า
อืม
นะครับข้อเรียกร้องก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนตามไม่ทันเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเอาว่าท่านนายกเนี่ยท่าน
ครับ
คือรักทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับ
นะครับท่านนายกนะครับบอกเลยว่าทุกคนเป็นลูกเป็นหลานเป็นนักศึกษามีอนาคต
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนนั้นเนี่ยตั้งใจศึกษาตั้งใจเรียนเพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต
อ๋อฮะ
ท่านไม่เคยมองว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นศัตรูหรือเป็นคนอื่น
ครับ
ท่านห่วงใยอนาคตของทุกคน การชุมนุมเนี่ยท่านก็บอกว่าให้ชุมนุมอย่างสงบสันติ
ครับ
ไม่ต้องมีการขยับขับเคลื่อนไม่ต้องมีการ
ครับ
เข้าไปที่นงที่ไหนชุมนุมให้มันอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ว่ากันไป
อย่าทำผิดกฎหมายเพราะว่าถ้าทำผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการตามกฎหมายก็มากล่าวหาว่ารัฐบาลนะครับคุกคาม
อ๋อฮะฮะ ครับ ครับ เป็นอย่างนั้นไปอีก
จริงๆตัวเองทำผิดกฎหมายไม่คิด
ฮะ
พอเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการจับกุมตามกฎหมายก็ละเว้น157 เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ทำผิดกฎหมายซึ่งหน้าด้วย
ครับ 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 โอ้ฮะ
ก็เลยต้องดำเนินการแต่สิ่งที่ท่านนายกเป็นห่วงที่สุดก็คือว่าการชุมนุมเนี่ยกลัวว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
จะมีบุคคลมือที่สามเขาเรียกมือที่สาม
มือที่สาม ครับ
มาสร้างความวุ่นวาย
ครับ
มาสร้างความชุลมุนมาสร้างให้เกิดความรุนแรงขึ้นมาในการชุมนุมเช่น
ครับ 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 อืม
อาจจะมีการขับเคลื่อนเดินขบวนเดินไปนู่นไปนี่หรือว่าเดินมาที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ ครับ
แล้วเกิดมีมือที่3 นะครับบุกเข้ามาสถานที่ราชการหรือสร้างความเสียหายในสถานที่ราชการ
อืม ครับ
ซึ่งเรามีพรบชุมนุมสาธารณะแล้วเช่นมาที่ทำเนียบเนี่ยก็ต้องห่างระยะรัศมี50
อืม
เมตรนะครับในเขตพื้นที่
อ๋อฮะฮะ ราชฐาน
ราชฐานเนี่ยก็ต้องห่างเป็น100
ครับ
เมตรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ครับประเด็นนี้น่าสนใจท่านนิดนึงครับท่านครับเรากำลังเข้มข้นเลยนะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ครับกลับมาว่ากันต่อนะครับสำหรับสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้กับการรับมือของรัฐบาลครับสักครู่เดียวครับ
นะ
3 ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด -19 1. ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้าน พร้อมเตรียมหลักฐานการแสดงตน ตรวจสอบรายชื่อ วัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่ หากอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศา ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วเข้าหน่วยเลือกตั้ง 2. ยื่นหลักฐานแสดงตน ถอดหน้ากากเพื่อแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตร ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้ง รับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหาลงคะแนน หย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรด้วยตัวเอง 3. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้งสำหรับบุคคลที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 37.5 องศา กกต.จัดที่ลงคะแนนพิเศษไว้ให้โดย มอบหลักฐานแสดงตนให้กับเจ้าหน้าที่เราไปที่นั่งพักรอ กรรมการประจำหน่วยจะดำเนินการเรื่องการแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งให้ เพื่อให้สิทธิ์ลงคะแนนและหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง หลังลงคะแนนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช้สิทธิ์อย่างมั่นใจด้วยมาตรฐานการรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากกกต.กกต.เร่งขับเคลื่อนภารกิจจัดการเลือกตั้งและพัฒนาสังคมประชาธิปไตย โดยกำหนดให้มีทิศทางการดำเนินงานที่ชัดเจน สอดคล้องเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 รวมทั้งสามารถขับเคลื่อนการดำเนินงาน และติดตามประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุผลสำเร็จแผนยุทธศาสตร์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง 20 ปี จึงเกิดขึ้น โดยเน้น 3 ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 เร่งรัดการบูรณาการ การบริหารการจัดการเลือกตั้ง และการบริการดิจิทัล ยุทธศาสตร์ที่ 2 เสริมความเข้มแข็งของเครือข่ายประชาธิปไตย และส่งเสริมการพัฒนาพรรคการเมือง ยุทธศาสตร์ที่ 3 เสริมสร้างความรู้พลังศรัทธา และพลังร่วมวิถีการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อก้าวไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งของกระบวนการเลือกตั้งที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน และพลังร่วมในการขับเคลื่อนสังคมไทย ไปสู่วิธีการคัดสรรคนดีมาปกครองบ้านเมือง อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
พบกับผมรัชฏะ สมรทินกร ข่าวสารน่ารู้เจาะลึกทุกประเด็นในรายการ News and Talk ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา 13 น.ถึง 14 น.ทางสถานีโทรทัศน์ NBT
นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ